กลับมาในช่วงที่สองนะคะ ทางด้านของสครหกค่ะ ได้มีการออกมาแนะนำในเรื่องของการป้องกันโรคมือเท้าปาก มาให้เหล่าผู้ปกครองนะคะ ได้มีการเฝ้าระวังกันด้วย ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะในเขตสุขภาพที่หก แปด จังหวัดภาคตะวันออกของเราเนี่ยนะคะ ตอนนี้เราเจอผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รายนะคะ ยังไม่มีผู้เสียชีวิตนะคะ แต่ถ้าเทียบกับประเทศไทยทั้งถ้าทั้งหมดเนี่ยมีผู้ป่วยทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน ราย ก็ยังไม่มีผู้เสียชีวิตเช่นเดียวกัน จะเป็นเด็กเล็กนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี ก็จะเป็นน้องๆหนูๆที่อยู่ที่ ศูนย์เด็กเล็กหรือว่า เนสเซอรี่ ค่ะ อันนี้เกิดจากเชื้อไวรัสนะคะในลำไส้ ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ ที่เจอบ่อยๆก็จะชื่อ คอกซากิไวรัส หรือว่า เอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งถ้าเป็น เอนเทโรไวรัส เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยก็จะสามารถทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงได้นะคะ ตรงนี้จะผ่าน เวลาที่ช่องทางการติดต่อเขาก็จะมีการติดต่อผ่านการสัมผัสน้ำมูกน้ำลายหรือว่า อุจจาระของเด็กเนาะเวลาเด็กเขาเล่นด้วยกันหรือบางคนมีน้ำลายไหลนะคะก็เล่นผ่านเล่นของเล่นด้วยกันใกล้ชิดกันคลุกคลีใกล้ชิดพวกนี้ก็จะทำให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายได้ก็จะเข้าสู่ร่างกายทางปากเวลาเขาไปจับปั๊บมือมือก็เข้าปากอะไรต่างๆนะคะก็จะสังเกตง่ายเลยตามชื่อนะคะชื่อมือเท้าปากก็คือว่า ตอนแรกบางคนจะมีไข้ก่อนนะคะแล้วก็ตามด้วยพอเป็นอยู่ สามถึงห้า วันก็จะเริ่มมีตุ่มพองเล็กๆเกิดขึ้น มือเท้าปากใช่ไหมคะก็เกิดขึ้นในตุ่มในปากนะในลิ้นในกระพุ้งแก้มเพดานอ่อนนะคะที่ฝ่ามือฝ่าเท้าอย่างนี้นะคะทีนี้บางคนเป็นเด็กเล็กมากอาจจะเขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขาเขาเป็นอะไรแต่เขาจะสังเกตได้ว่าเขาจะเริ่มไม่กินนมไม่กินอาหารเพราะว่าเขาจะเจ็บปากนะคะตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถสังเกตได้ถ้าเกิดว่าในบางรายถึงแม้ว่า ตุ่มผื่นต่างๆเนี่ยจะหายไปแล้ว อีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อาจจะมีอาการแทรกซ้อนรุนแรงขึ้นมาก็ได้เพราะว่าโรคนี้เนี่ยอาจจะทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบหรือว่า เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมาด้วยอาการซึมลงเมื่อไหร่ที่ น้องๆหนูๆเกิดอาการซึมไม่กินไม่เล่นนะคะหรือว่าบางคนบ่นปวดหัวมากหรือเด็กโตหน่อยอาจจะพูดจาวิเพ้อ ฟังไม่รู้เรื่องนะคะหรือว่าคอแข็งมีอาเจียนหายใจหอบเหนื่อยอันนี้เป็นสัญญาณอันตรายที่จะต้องรีบพาไปพบคุณหมอนะคะโรคนี้ก็ยังไม่มียาต้านไวรัสฆ่าเชื้อจำเพาะเหมือนกันก็จะต้องใช้การรักษาตามอาการประคับประคองนะคะอย่างเช่นการใช้ยาลดการอักเสบหรือว่ายาชานะคะทาในบริเวณแผลในปากซึ่งจะเจ็บมากอะตรงนี้นะคะให้รับประทานอาหารอ่อนๆนะคะเอ่อเป็นน้ำผลไม้เย็นๆหรือไอศครีมตรงนี้ก็จะช่วยลดอาการเจ็บแสบได้ให้เขาพักผ่อนมากๆนะคะถ้ามีอาการ ที่ว่ามีสัญญาณอันตรายก็ต้องรีบพาไปพบคุณหมอนะคะค่ะก็โรคนี้ติดต่อผ่านการสัมผัส สารคัดหลั่งนะคะน้ำมูกน้ำลายอุจจาระนะคะจากจากผู้ป่วยนะคะซึ่งตรงนี้วิธีการก็คือเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงอย่านำเด็กเล็กมากๆเนี่ยไปในสถานที่ที่มีคนอยู่รวมกันจำนวนมากนะคะถ้าอยู่ในศูนย์เด็กเล็กก็หลีกเลี่ยงการใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกันแก้วน้ำนี่แยกไปเลยคนละใบนะคะจานชามอะไรต่างๆก็หลีกเลี่ยงหลอดดูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเอามา หลอดดูดแก้วเราเสร็จแล้วเอาเพื่อนเอาหลอดไปใช้เหมือนเดิมอ่ะอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะแนะนำให้เด็กล้างมือบ่อยๆค่ะด้วยน้ำสบู่นะคะตรงนี้หลังจากที่รับประทานก่อนรับประทานอาหารหรือว่าหลังเข้าห้องน้ำนะคะหมั่นทำความสะอาดของใช้เครื่องเล่นอะไรที่อยู่ใน ศูนย์เด็กเล็กหรือว่าโรงเรียนเด็กนะคะดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคลนะคะตรงนี้ก็จะสามารถช่วยได้เยอะค่ะค่ะเวลาที่โรคนี้จะระบาดเนี่ยเรามักจะเจอในสถานศึกษานะคะก็ขอแนะนำให้ทางสถานศึกษาคอยสังเกตเด็กๆนะคะคอยคัดกรองเอ๊ะวันนี้น้องๆหนูๆมีมีตุ่มมีผื่นหรือเปล่าซึ่งตรงนี้จะสังเกตได้ง่ายนะคะ ดูในปากเด็กหรือถ้าเด็กเล็กเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไม่ค่อยกินไม่ค่อยดูดนมเหมือนเดิมนะคะตรงนี้ถ้าเมื่อเมื่อไหร่เจอก็ขอให้ตามผู้ปกครองมารับแล้วกลับบ้านขอให้หยุดแล้วก็อยู่ให้อยู่บ้านนะคะถ้าเขายังคงมาอยู่คลุกคลีกับ เพื่อนๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดโรคระบาดได้ อีกเรื่องคือการรักษาสุขอนามัยภายในสถานศึกษานะคะ หลีกเลี่ยงการใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกันนะคะทำความสะอาด เครื่องใช้หรือว่าอุปกรณ์ที่เด็กเขาเด็กเขาเล่นนะคะถ้าเกิดเด็กไม่สบายนะคะมีตุ่ม ขึ้นนะฝ่ามือฝ่าเท้าในปากอะไรต่างๆหรืออาการที่เด็กเริ่มมีอาการ ผิดปกติซึมลงไม่กินนะคะ เริ่มมีคอแข็งอาเจียนมากพูดจาเพ้อนะคะอย่างนี้ก็รีบพาไปพบคุณหมอนะคะ